แล้วแล้วก็ปลาไทย
อื้อฮือ
นี่
พูดไม่หยุดเลยไอ้ตัวเล็ก
นี่ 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 เขาได้ เคยไปตกปลาไหม
จะไปไหน จะไปไหน อัลฟา
จะจะไปจะไปเบิ่งไดโนเสาร์
ไปไหน ไปดูไดโนเสาร์ ไปเบิ่งไดโนเสาร์
ไปไหน
<laughs>
ไปเบิ่งไดโนเสาร์
ไปค่ะ
ถ้าลาไปหน่อย
ข้อยก็ยืดหลายว่าซั่น
ไปนั่งประตูไปเบิ่งไดโนเสาร์น้ำ
ข้อยก็ยืดหลายว่าซั่น เอ้า เร่งเร่งใกล้แล้ว อันนี้แม่นอยู่ใกล้แล้วล่ะเนาะเหลือพันกว่า
ต้องตัวอย่างก้อนไดโนเสาร์นั่น
ก็นับถอยหลังแล้ว
ต้องตัวอย่าง แล้วแต่มือแล้วไปเบิ่ง
ขึ้นดูดู
ไดโนเสาร์อยู่ไหน
จ้าคือเอานี่
คือบอกว่าไปพาไป
โอ้ย
ร้านอาหารเมื่อวาน
คือกันอะไรยายดวง มันบ่ได้ง่ายเด้อ
นี่
เขาว่าง่ายง่ายนี่ข้อยสิว่าบ่ง่ายเด้
ใช่มาไปหน่อย
อัน
จ้าง
ของข้อยเองดอกอันนี้ข้อยบ่ง่ายคือเขาเจ้าว่าดอก
เงินจ้าง เพราะว่าเงินให้เพราะว่าจ้างไปครับ
เขาละแป๊บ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 เขาผ่านเจ้าของว่าซั่น ฟืดเหนียวนึบอยู่หั่นแหละ
ทอดบ้าน
บ่ได้ง่ายล่ะ เขาผ่านเอาผ่านเอาเฮ็ดพร้อมกันเขาผ่านจนเบิด <laughs> เหลือข้อยกับยายดวงแล้วห้อยท้ายหมู่เนาะ
เท่าสีเหลือง คนท่าสีบ่สีเทา
มื้อละหกชั่วโมง
ท่า เอามา
มื้อละหกชั่วโมงบ่เดี๋ยวนี้ไรกลางคืนก็จอดไว้โลด เพิ่นหันมาเบิ่งให้อยู่ดอก ลางเทื่อผัดวางบ่ตรงกันเนาะ มันวางตรงกันก็ได้เข้าไป จั่งซี้แหละนี่ก็ไปอยู่จั่งซี้แหละ เอ้ย ไปก็ได้ไหล บ่ช้าดอกประมาณอีกสองเดือนก็จบ อันนี้แม่นความอยู่ ยายดวงยัง
ก็เอาคุใส่ปากนอนแค่นี้แล้ว
คนยังเข้าไปกดไลค์หลายกว่าของข้อยเด้ของข้อยบ่ฮอดสิบจักเทื่อเด้ตอนข้อยไลฟ์เก็บชั่วโมง
ตกเลยเอาเอาไว้ในนั้นเอาขนมปัง
มีแต่สี่ห้า
โกโกโก
หกอย่างหลายสี่ห้าหก
โก เออ
คุณคำลากับพี่ดวงดีครับ สี่ห้าหก สี่ห้าหก สามมื้อร้อยยังบ่ได้เลย สามมื้อร้อย สี่มื้อร้อย ลางเทื่อ ลางเทื่อเป็นอาทิตย์จั่งได้ร้อย หลักกิโลค่ะ
อือ หาเบิ่งเขาขายหยังค่ะ
พูดเดี๋ยวแป๊บนึง
มันบ่มันบ่ได้ง่ายๆลุงคำลาดีจ้าจากคุณพี่ดวงนะคะ
แป๊บนึง แป๊บนึงกระเทศมาหมาน ที่พาหมานนารุนารุขึ้น หน้า
อดทนเอา
หน้านักเบิ้งอหย่างก็เปิดเอาเบิ้ง
มันได้เฮ็ดล่ะ ได้มาป่านนี้ละถอยกลับบ่ได้
มัน
ไปเดินหน้าลูกเดียว
กระจกแตะกระจกแตะเลย
ส้นหยังก็ส้นไปโลด
อืม
พร้อมที่จะชนโอ้ย
ไม่เห็นเลย
แมคโครน้อยนะ คืองามแท้นะ เอาปอไอ้แปะ <laughs> เออมือน้อยๆเป็นตาฮักแท้เนาะ
เข้ามาแล้วบอกเลย
อ่า
เข้ามาแล้ววันนี้
มาแล้ว
จะไปไหน จะไปไหน
เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์ โอ้
มุ่งร้านอาหาร
ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
ที่ลาไป
<chuckles> ร้านอาหารว่าซั่น สวัสดีค่ะลุงคำล่าจากคุณ
เดี๋ยวเจ
ไปหลักบ้องไป
เหมียว
บะบะ
ดอดขึ้นเถอะ
ฝนตกทางผีตกคู่มือ ฝนลงมาทางผีแล้ว
คือแม่น้ำลายเออ
ฝนมันลงมาทางนี้แล้ว อีสานล่าง ภาคกลางภาคใต้แหละจักหน่อยเนาะ
น้ำลาย เติมในดีเซล
เหมียวกำลังตากผ้าอยู่นะคะ
หืม
จ้า ตามสบายค่ะคุณเหมียว
ในดีเซล
งามบ่หลายโดนดอกเดะ
สีฟ้าตัว
สูงนี่
อืม
แก๊สโซฮอล์
มือนี่
นี่นะ
สิเอาเป็นสูงสูงเอาดอก
คุณแล้ว
เอาสูงละเล็กละน้อย
ลงงานดีเซลอะ
เอาสามสิบนาที
พ่อเป็นอย่างกูมาที่มานี่
ซีโอเอส
ได้มองหนังสักก่อนจังสิไหลอีก
พ่อ พ่ออย่างกูมานี่
เอาบ่เติมซ้ำบ่
พ่อเป็นอย่างกูมานี่
บ่ โอ้คือควันใช่ปะ
ควันเนาะเขาก็ขยายทางอีกมึงนี่น่ะ กว้างเอิดเติดบัดนี้ สุดทางเย็บสุดทางแหลม เที่ยวเผื่อด้วยนะคะคุณย่าว่าซั่นจ้าคุณเหมียวไปด้วยกันค่ะ ไปด้วยกัน
Everything
ตาพรก็ให้หัวใจบวกๆม
คือเปิดอะไร
อย่าไปเปิดรถ
าขอบคุณเด้อตาพร
ตกรถ
อ๋อ
ขี้ฝุ่นจะเข้าน่ะ
อ๋อคือเปิดอะไรนี่ไหม
ควันกุบไงงองบ่แนว
นี่มัน
เพิ่นเฮ็ดทางใหม่
อ๋อ อันนี้แม่คือเปิดอะไรนี่แม่ เปิดอะไรนี่แม่
เฮ้ย
เปิดเห็นมันสี
เป็นอย่าง
อีกสามนาทีจ้า
เที่ยวไปซ้อมอยู่คอยเราชอบ
สามนาที
นี่
มันอัน
ค่ะ
เต้นมันดอง <laughs> มันบ่เป็นตาเบิ่งเนาะเบิ่งแน่น่ะ
ของข่อย
เลยสิบ่เอาไฮไลต์บ่ได้ล่ะนี่
ของพี่กุ้งก้อยทองผลจะบอก
ลืมกดไฮไลต์ไว้แต่ที่แรก
กลาง ตั้งขึ้น เอา